ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบสอง ในโซนยุโรปวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เริ่มกันที่ฝรั่งเศสเปิดบ้านเอาชนะฟินแลนด์ สอง ประตูต่อศูนย์ ส่วนเนเธอร์แลนด์ถล่มตุรกียับไปถึง หก ประตูต่อหนึ่ง เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ เริ่มกันที่กลุ่ม A นะคะ อาเซอร์ไบจานแพ้โปรตุเกสที่ ศูนย์ ประตูต่อสาม คือโปรตุเกสได้ สาม ประตูอะนะคะ อาเซอร์ไบจานก็คือกินไข่ไปเลย และสาธารณรัฐไอร์แลนด์เสมอเซอร์เบียที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ถัดมากลุ่ม D ค่ะ บอสเนียเสมอคาซัคสถานที่ สอง ประตูต่อสอง และฝรั่งเศสชนะฟินแลนด์ที่ สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะ กลุ่ม F ออสเตรียแพ้สกอตแลนด์ที่ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งค่ะ และเดนมาร์กชนะอิสราเอลที่ ห้า ประตูต่อศูนย์ หมู่เกาะแฟโรชนะมอลโดวาที่ สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะ ส่วนกลุ่ม G นะคะ มอนเตเนโกรเสมอลัตเวียที่ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ คือไม่มีใครได้คะแนนนะ เนเธอร์แลนด์ชนะตุรกีที่ หก ประตูต่อหนึ่งค่ะ นอร์เวย์ชนะยิบรอลตาร์ที่ ห้า ประตูต่อหนึ่ง ส่วนกลุ่ม H ค่ะ โครเอเชียชนะสโลวีเนียที่ สาม ประตูต่อศูนย์ รัสเซียชนะมอลตาไป สอง ประตู อ่า สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะ และสโลวาเกียชนะไซปรัสที่ สอง ประตูต่อศูนย์ และนี่ก็เป็นผลการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปปี สองพันยี่สิบสอง ประจำวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะคะ ก็นำมาให้คุณผู้ชมที่เป็นแฟนๆบอลนะคะ ข่าวกีฬาเนี่ยได้รับชมกันค่ะ